ตรลับเคล็ดลับของครูพิกุลโดยเฉพาะนะคะ แก้ปัญหาสำหรับคนที่ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง เวลาที่มีคนมายืมเงิน มีคนมาขอยืมเงิน ครูพิกุลปัญหาโลกแตกเลยค่ะครู สอนเทคนิค สอนเคล็ดลับ สอนวิธีการหน่อยสิคะทำยังไงดี เอาไปเลยค่ะ วิธีการเคล็ดลับของครูพิกุลนะคะ จดลิขสิทธิ์เลยค่ะ เคล็ดลับของครูพิกุล ครูพิกุลอยากบอกว่า เคล็ดลับนี้นะคะ เอาไปใช้ค่ะ มันจะเกิดประโยชน์กับเราด้วย แล้วก็เกิดประโยชน์กับคนที่มาขอยืมเงินเราด้วยนะคะ ไม่ต้องปฏิเสธค่ะ แล้วก็ไม่ต้องให้ยืมด้วยค่ะ แต่วิธีการก็คือ สอนวิธีการหาเงินให้เขาค่ะ เขาจะเอาหรือไม่เอา มันเป็นเรื่องของเขาแล้วค่ะทีนี้ ถ้าเขาเอาวิธีการที่เราสอน เขาจะสามารถหาเงินได้เป็น 10 ล้าน100 ล้านตามที่เขาอยากได้ แต่ถ้าวิธีการหาเงินที่เราสอนเขาที่เราบอกเขา เขามิเอา อันนั้นก็ช่วยไม่ได้ค่ะ เรื่องของเขาแล้วค่ะ เราทำหน้าที่